สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะให้ท่านดู บรรยากาศนะฮะ เป็น อันนี้เรียกว่าปรงชะเมานะครับ เป็นสายพันธุ์เขาชะเมาแท้ๆเลยครับ ปรงชะเมาเนี่ยเป็นพืชที่ นิยมประจำถิ่น นะโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกหรือ ในส่วนของโซน อื่นๆก็มีเหมือนกันแต่ว่าภาคตะวันออกจะนิยมมากเพราะว่าเขาชะเมาเนี่ยอยู่ในอำเภอพื้นที่ จังหวัดหนึ่งในอำเภอหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ ก็จะมี ผู้คนเนี่ย รู้จักกันเป็นอย่างดีปรงเนี่ย เป็นพืชที่ โตช้าครับ แต่เวลาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบนี้ นะครับสะโพกจะสวยนะมี นี่คือตัวลำต้นเขานะครับเนี่ย แล้วก็หลังลงไปก็จะเป็นรากนะฮะยาวๆนะครับอันนี้เขาเรียกหัวสะโพกมันนะครับแล้วก็มีก้านใบก็ เป็นลักษณะแผ่กิ่งก้านสาขาเหมือนการแผ่บารมีนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ปลูกปรงเนี่ยก็มองว่าเป็นการประดับบารมีเสริมบารมีให้กับคนที่ นะ มีบ้านสวยๆจัดสวนหย่อมจัดอะไรต่างๆ ก็เป็นที่นิยมมากๆเลยบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเอาปรงหรือปลงอะไรเงี้ยบางคนก็เขาจะถือแต่ว่า พื้นที่นี้เขาก็มีชื่อที่เรียกนะฮะอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ามะพร้าวสีดามะพร้าวสีดานะครับ ก็เป็นชื่อที่สวยงามนะฮะมะพร้าวสีดานะฮะ เป็นพืชที่มีสายพันธุ์ตัวผู้ตัวเมียอันนี้คือสายพันธุ์ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะมีดอกนะฮะดอกยาวๆช่อดอกยาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีเกสรของเขานะฮะนี่คือตัวผู้ นะฮะแล้วก็จะมีตัวเมียอ่ะเนี่ยก็คือต้นนี้ก็จะมีลักษณะเป็นตัวเมียนะครับ นะฮะก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้เขาก็ถ้าไม่ได้ผสมก็จะไม่มีลูกนะฮะ ก็ต้องเอามาผสมกันนะเกสรของตัวผู้มาวางไว้บนเกสรตัวเมียแบบนี้นะนี่ อันนี้ก็คือตัวผู้นะครับ นี่ฮะเป็นช่อแบบนี้เลยเป็นเดือยแบบนี้เลยนะครับนี่คือ ปรงเขาชะเมานะครับ ส่วนตัวเมียเนี่ยเอามาดูใกล้ๆนิดหนึ่งเนี่ยดอกตัวเมียเป็นแบบนี้ครับ ดอกตัวเมียเนี่ย จะตูมๆแบบนี้นะ ก็เอาตัวผู้อ่ะเนี่ยเขาก็เริ่มบานเนาะ เริ่มบาน เนี่ยฮะ เราก็เอาเกสรตัวผู้มาเคาะเคาะเคาะวางนะวางแล้วก็ การผสมเกสรก็จะผสมไม่ยากนะครับ แต่สังเกตดูต้นนี้นะก็ มีกิ่งก้านสาขาที่ดีนะฮะแผ่ออกมาเป็นตัวเมียมีหลายหลายหัวนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้รับการผสมเกสร ก็เลยไม่ติดลูกนะครับ เนี่ยฮะไม่ติด นะ ไม่ติดลูกนะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะ น่าจะถ้าผสมก็จะติดลูกดีนะครับ นี่คือผมให้ดูนะให้ท่านผู้ชมดูครับว่า ลักษณะของการปลูกปงเนี่ยปงเป็นพืชที่เขาปลูกไม่ยากนะครับทนเป็นไม้ที่ทนมาก นี่ฮะ นี่ตัวเมียฮะอันนี้ไม่ได้ อาจจะมีการผสมหรือเปล่าไม่มีการผสมนะฮะไม่ได้ผสมนะครับเกสร ตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นดอกตัวเมียเหมือนกันนะครับ เป็นดอกตัวเมียเหมือนกันนะฮะ ดอกตัวผู้เป็นแบบนี้ นะ เนี่ยฮะเราจะเห็นเดือยขึ้นมาแบบนี้นะครับ การปลูกปงก็ควรมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะฮะเพราะว่ามันต้องแยกกันคนละ ต้นเลยนะครับถ้าปลูกตัวเมียอย่างเดียวไม่มีตัวผู้เกสรก็ไม่ได้รับการผสมนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เมล็ดนะที่สวยงาม ที่ ดีนะฮะ เมล็ดก็จะฝ่อถ้ามีตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วยแบบนี้นะเขาก็จะผสมพันธุ์กันนะครับเม็ดก็จะสมบูรณ์นะก็เอาเมล็ดเนี่ย ไปขยายพันธุ์ได้นะครับ นี่ฮะ นะครับสำหรับใครที่มี พื้นที่เยอะๆนะฮะก็ปลูกไว้บ้างก็ได้นะครับเพราะมันสวยนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมให้ท่านดูนี่ฮะ กิ่งก้านเนี่ยแผ่บารมีสวยมากเลยเห็นไหมครับ นั้นใครก็ตามที่ มีที่ว่างๆนะฮะแต่ต้องใช้เวลานิดนะฮะใจร้อนไม่ได้ครับการปลูกปงนะครับ ผมให้ท่านดูใกล้ๆนะครับ ถ้ามีการตัดหญ้าตัดใบ ไม่ให้มันรกอะไรต่างๆมันก็ สวยงามนะครับ มันก็จะมีแมลงบ้างนะฮะกินใบอ่อนอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราต้องดูแลเรื่องแมลงนะครับเรื่องหนอนโดยเฉพาะพวกหนอนนี่ชอบมากินใบอ่อนนะครับ ถ้ามันพ้นจากหนอนแล้วก็จะทำให้ก้านใบสวยงามแบบนี้นะครับ ทรงของปรง ลักษณะ เป็นพืชนะครับมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็จะมีส่วนบางส่วนยื่นออกมาพ้นจากดินมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือปรงเขาชะเมา อันนี้ก็นะฮะเขาก็ตัดไปนะฮะ นะครับ ก็จะมี บางทีก็เพาะพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับแล้วก็บางทีก็จะมี ส่วนบางส่วนที่แตกแยกออกมาแบบนี้เราก็สามารถเอาส่วนที่แยกมาเงี้ยมาเพาะพันธุ์ได้นะมาขยายพันธุ์ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็น ส่วนของ บ้านของพี่ที่ผมนับถืออีกท่านหนึ่งที่ท่านชอบนะฮะการปลูกปรงเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกันนะครับ แล้วก็อนุรักษ์แล้วเก็บรักษาไว้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่คือ ต้นปรงเขาชะเมานะครับ ต้นนี้ก็สูงมากอันนี้ก็อายุน่าจะหลายปีนะครับ น่าจะเป็น 10-20 ปีขึ้นไปนะครับ ปลูกประดับบ้านนะครับ เสริมบารมีได้ดีมากๆนะครับ สร้างบรรยากาศนะในบ้านได้สวยงามมากนะครับ นี่ครับ บางต้นก็สูงมากนะฮะนี่ก็อายุน่าจะ มากนะครับ แล้วก็ต้นเขาสมบูรณ์เขาก็ ถือว่าอันนี้ก็เป็นช่วงชีวิตของคนบางคนเลยนะ อาจจะ 20-30 ปีสำหรับต้นนี้นะครับ
ครับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณบ้านของคุณเล็กนะครับ อยู่ที่สวนรักษาพงษ์อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ท่านเป็นคนหนึ่งที่ ชอบ ปรงนะครับ เขาชะเมามากๆนะเอามาปลูกไว้ จัดสวนหน้าบ้านอย่างสวยงามมาก ต้นปรงแต่ละต้นก็มีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่ อายุค่อนข้างจะหลายปีมากๆนะครับ ก็คงมีไม่กี่เจ้าที่มีต้นปรงเขาชะเมา ต้น มหึมานะ ใหญ่ๆจำนวนหลายต้นแบบนี้ ท่านใดที่มีความสนใจอยากจะมาชม ก็คิดว่าท่านคงไม่ หวงนะ น่าจะมาเที่ยวชมได้ แต่ก็อาจจะต้องมีการติดต่อ ไว้ล่วงหน้าก่อน เพราะท่านคงมีภารกิจ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะว่างเลย ต้นนี้ก็ต้น ใหญ่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง น่าจะเป็นประมาณสักถ้าตรงโคนก็เป็นหลัก เป็นเมตรเลยนะความสูงก็ 2-3 เมตรเลยครับ ต้นอลังการมาก ซึ่งมีหลายต้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนที่มีการขยายพันธุ์ ปลูก ไปเรื่อยๆนะ ในบริเวณพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างมาก มาเขาชะเมาก็ต้อง มาดูสิ่ง ที่มีชื่อ ของอำเภอแห่งนี้คือปรงเขาชะเมานั่นเอง